นี่วันนี้เดี๋ยวฉันจะพาไปเล่นสไลเดอร์ดีกว่านะ คอยดูนะฉันจะไปกระโดดตรงนั้นแหละ โอ๊ย เอ้ย อุ๊ย อุ๊ยเจ็บนี่ฉันไม่ยอมหรอกฉันไปเล่นอีกรอบนึง อุ๊ยอุ๊ย อ๊ะ โอ๊ยไม่ยอมหรอกฉันจะไปเล่นอีก เฮ้ย โอ๊ย ฉันจะไม่ยอมวิ่ง โอ๊ย โอ๊ยตายแล้ว ฉันเหนื่อยแล้วฉันไม่เล่นแล้ว ฉันจะไปเล่นที่อื่น ฉันจะไปเล่นที่อื่นไปกระโดดเล่นตรงนั้นดีกว่า ฮึบหนึ่งสองฮึบอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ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  เฮ้ย ลองอีกรอบหนึ่งวับ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
เอามา
อึ๊บอ่า
เราจะไปเล่นสไลเดอร์ ไปแล้วนะ เดินไปเลย ใจระวังนะ โอ้ย ฉันเจ็บนะเนี่ยเดี๋ยวไปปรับให้มันออกไปก่อน โอเคปรับ ได้เล่นได้ วิ วิอ่ะ ทำไมมันไม่ไปอ่ะ ไป หย่อนไปดูในบ้านนั้นดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง อืมแต่ ในบ้านเนี่ยมันมีทางเลือกเยอะแยะนะเนี่ย แล้วทำไม คนเต้นเยอะแยะมากเลย ทำไมมันแน่นเยอะแยะขนาดนี้ ทำไมมันเยอะแยะ ลองเข้าห้องนั้นหน่อยสิ อันนี้ก็เต้นนะ เต้นไปหมดเลย เต้นแบบมั่ว แล้วทำไมเรา เราจะไปดูห้องนั้นว่ะ มันวิ่งเล่นไล่กันเหรอเนี่ย เราจะไป เราจะลองไป แบบอันนี้เราก่อน อันนี้ก็ เด้งดึงนะอันนี้คือเด้งดึงเดี๋ยว อันนี้บ้ากเลย เดี๋ยวเราวิ่งหนีก่อน เดี๋ยวโดนเราตายหรอก เอ๊ะ แต่ว่าทำไมพวกนั้นชอบเต้นล่ะ เราก็ไม่รู้เลยนะ ชวนห้องนี้ดีกว่า เฮ้ยอย่าเต้นได้แล้ว เราจะพาแกไปเล่นสไลเดอร์ ไปเล่นไหม ฮ่า ทำไมไม่มีใครไปเล่นกับเราเลย อันนี้ก็เย็นแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูข้างนอกว่าเย็นยัง ถ้าเย็นแล้วกลับบ้านเลยนะ ยังไม่เย็นก็เล่นอยู่กับแบบนี้แหละ ถ้าเราเล่นเสร็จกลับบ้านเลยเพราะว่ามันใกล้เย็นแล้ว โอเคไหม งั้น เราอะ เราขอ เดี๋ยวเราขอแบบ แบบอืม เฮ้ย ยังยัง เฮ้ยทำไมมันแบบนี้เนี่ย อันนี้คือเราจะออกไปแบบข้างนอกไปซื้อเค้กก่อน เงินรวยมันรวย ซื้อไป happy birthday ของน้อง แบบไป happy birthday แบบ แบบให้ happy birth happy birthday อะ happy birthday happy birthday to you อะ นั่นแหละซื้อเค้กไป happy birthday to you ไปร้องเพลงให้เอกด้วย เอ้าแอบกินเค้กอีกทำยังไงดีอะ เราไปซื้อให้เอกใหม่ละกัน อืม แต่ทำไมเราต้องขึ้นไปสะพาน บินก็ได้แหละ แต่ว่าทำไมเราตัวเตี้ยทำไมเราไม่ตัวสูงบ้าง ไปแล้วซื้อเค้กเสร็จแล้วแล้วก็เข้ามาในบ้านเลย